ชื่อหยังเจ้า
ชื่ออิม
ชื่ออิมน้องอิม
โดย
ขยันขนาดครับ สาวลาวใต้เมืองเซกองเอ้ยแขวงเซกองเมืองท่าแตง
แม่น
เกี่ยวน้อยๆแหม
<laughs>
ก็ว่าบ้านเฮามันเกี่ยวตัวใหญ่เด้บ่ได้น้อยเด้
แม่นบ่
แม่นมันใหญ่กว่านี้เอาให้เจ้า
ขอบใจ
<laughs> โอ้ ได้บรรยากาศครับเอาดอกไม้ให้น้องอิม อ้ายบ่ได้ซอยเด้ออ้ายซอยเป็นกำลังใจอย่างเดียว
โดยขอบใจ
<laughs>
ดีใจแล้ว
ความมีน้ำจิตน้ำใจ
ใจเด้อ
ความเป็นกันเอง อ้ายขอบใจคือกันอ้ายขอบใจคือกันให้ค้าขายดีๆให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำรวย
โดย สาธุ สาธุ
คันยังบ่มีผัวก็ให้ผัวผู้ฮู้ผู้จบคัน
บ่มีผัว
มีแล้วก็ให้ได้อีกได้เพิ่ม เพิ่นบอกว่าเพิ่นโสดโสดผัวก็ยังบ่มีว่าซั่นอุตส่าห์ว่าอวยพรให้เพิ่นให้ได้ผู้ฮู้ผู้จบคันมีผัวแล้วให้ได้เพิ่มอีก <laughs> สาธุว่าซั่นเนาะ28 ปีเจ้าอยู่มาได้จังใดบ่มีผู้บ่าวผู้แพ้วบ่มี ผัวนำเขา ข้างโคกมาได้แนวใด
อ๋อแนวมันบ่มีเด้บ่มีคนมาฮักเนาะ
วิดาพร โอ้ยเจ้าก็ได้เบิดบ้านเบิดซองเจ้าสิบ่มีผู้ชายเลยบ่
มีแต่เขาบ่มักน้องเด้
<laughs> กินคือกันตึ๊บนี่ตามกันเลยตามกัน
เด้อบ่สิบ่เด้อ
ตึ๊บ จักสิเอาไปให้ผู้ใด แม่น ก็เลยว่ามาฝากให้แบ่งกัน
ให้ดีบ่
ให้อาลี เฮ้ย <laughs> เป็นตะเมื่อยเนาะแต่ว่าดีเนาะบ่มีแดดเอาให้อาลีให้เบิดเลย
ขอบใจเด้อ
แบ่งกันจังเอาแบ่งกันพุ่นละให้เบิดทุกคน
<laughs> ขอบใจหลายๆ
แจกไปนำทางเรื่อยๆนั่นนี่ล่ะ
เออ
<laughs> กล้วยหั่นเครือนึงก็แจก
โดย
นี่นะครับ โชคดีคือกัน
ตาแสบเนาะ
ต้มเผือกครับ
โดย
เอาเผือกมาฝากผู้สาว บ้านใดพากันอยู่บ้านใดนี่
บ้านปงใหม่
บ่อ๋อนึกว่ากกพุงเหนือบ่แม่น
บ่
บ่ไปบ้านทางพี่เนาะ
แม่น
งามเนาะอันนั้นหน้าข้ามบันไดบ่ทางพุ่น
แม่น
เฮ็ดนาเบิดเลยบ่
แม่นแหละ
อู้งามเว้ย สุดยอดเลยบรรยากาศมีแต่ไร่แต่นา
เฮ็ดนาเบิด ตาธรรมชาติ
อ๋อทางพุ่นบ่มีนามีแต่ไร่ทางพี่จั่งเป็นนาเป็นอันนี้ไป
แม่น
เรื่อยๆเนาะเกี่ยวเองเบิดไร่นี่บ่
แม่น
เพิ่น
เกี่ยวเองปลูกเอง
ชื่อหยังเจ้า
ชื่ออิม
ชื่ออิ๋มน้องอิ๋ม
โดย
ขยันขนาดครับ สาวลาวใต้เมืองเซกองเอ้ยแขวงเซกองเมืองท่าแตง
แม่น
<laughs> ยามใดสิแล้วเขา
บ่รู้คือกัน <laughs>
<laughs> อันนั้นเป็นผู้ใดเป็นแม่บ่หรือเป็น
แม่
แม่
แม่น
พุ่นทางพุ่นเด้
เอื้อย
เอื้อยอ๋อเอื้อยเจ้าเป็นน้อง
โดย
แม่กับเอื้อยกับน้อง พอดีซั่นฝากกินนำกันเบิดคุคน น้องอิม จักปีละ
23
ฮะ ห้วยนึกว่าแต่เด็กน้อยบ่แม่นตัวนี้
แม่ <laughs>
ตัวน้อยซื่อๆตัวนี้23แล้ว
โดย ตัวน้อยซื่อ
<laughs> ใหญ่แล้วตัวนี้เด็ก ตัวน้อยซื่อๆน้องอิมครับขยันมากเลยเกี่ยวข้าวแม่นเบิดบ่ให้เจ้าเบิดบ่หน้าเจ้า
แม่น
เบิดเลยพุ่นน่ะ
บ่มัน
โอ้ที่เรือเนี่ย
เบื้องพุ่นก็ของเขา
โอ้มันเป็นผักๆๆๆขึ้นไป เออ เบื้องพุ่นของเขาหลายเจ้าเนาะ
โดย
บ้านต่อไปนี่บ่บ้านชื่อบ้านหยังอีกอะ
บ้านปงใหม่
ปงไม้
โดย
<laughs> อยากเกี่ยวซอยอยู่ครับทุกคนครับแต่ว่าคือสิบ่ไหวย้านบาดมือ <laughs> เกี่ยวบ่เป็นคือเพิ่นดอก ทางนี้เพิ่นใช้เกี่ยวน้อยๆเนาะ
แม่น
จะเป็นเกี่ยวใส่ๆให้เบิ่งแหน่ อ๋อนี่ โอ้ด้ามมัน เฮ็ดเองหรือว่าเขาเฮ็ดมาแล้วแบบนี้
เฮ็ดเอง
เอามาซุบใส่เองเนาะบ่ให้มันเจ็บมือเนาะ
แม่น
เกี่ยวน้อยๆแหม
<laughs>
เออว่ะบ้านเรามันเกี่ยวตัวใหญ่เดะบ่ได้น้อยเดะ
แม่นบ่
แม่นมันใหญ่กว่านี้โค้งๆใหญ่กว่านี้ตัวนี้นิดเดียวนะครับนี่ คือมีดกรีดยางนี่แหละ
เฮ็ดนาคือกันบ่
เฮ็ดได้ทางพุ่นเฮ็ด แต่ว่าส่วนมากทางพุ่นซุมื้อเขาใช้รถเกี่ยวหมดแล้ว
โอ้
อิหยังเลาว่าหยัง
รถเกี่ยว เพิ่นว่าอ้ายอยู่บ้านใดเด
เลาว่าหยัง อ๋อไม้กระแตติ
้
มาเด้อครับผู้ใดอยากมาซอยน้องอิมเกี่ยวข้าว
โดยมาเด้อ
เออ เกี่ยวข้าวแล้วยังบ่แล้วเดะต้องได้มัดอีกบ่ได้ขนไปกองไว้
<laughs> แม่น โดย
ขนไปกองแล้วก็ต้องสี เอาขึ้นเล้า
โดย
เสร็จแล้วก็ขาย <laughs> ข้อยมักอยู่หม้องเดียวนี่แหละเอาไปขายพับใส่กระเป๋านี่แหละ
เนาะ <chuckles>
หลายครั้ง
<laughs>
หลายครั้งจังได้กิน
เออหลายเฮ็ดหลายเทื่อเนาะจั่งได้กิน
เฮ็ดหลายเทื่อจังได้กิน
แต่อยู่ไทยเนี่ยเขาเฮ็ดสบายเด้อท่าแม่ เขาเฮ็ดนามื้อเดียว
บ่
เกี่ยวก็เกี่ยวมื้อเดียวหว่านก็หว่านมื้อเดียวเขาหว่านเอาได้บ่ได้ดำเดะ
เออ
เขารถเฮ็ด
มีแต่รถเนาะ
แม่นเกี่ยวแล้วขายเลยพับใส่กระเป๋าเลยนะ
อืม
เกี่ยวแล้ว
นี่ หันมามีหันแนวนั้นหันมีแต่เกี่ยวเอาคือแนวนี้หันแล้ว
เขาหักเขาใส่เงินหลายเขาใส่แต่เงินเฮ็ดเอานะ
เออ
จ้างคนจ้างรถ
แม่น
เงินเนาะ
10 20เฮ็ดตาผู้เดียวเฮ็ดเนาะ
แม่นแป๊บเดียวแล้วบ่
แป๊บเดียว
เอ้าคือจั่งเฒ่าแม่ผู้เดียวอยู่เรือนนี่เฮ็ดนาได้แล้ว
อืม
โอ้
บ่ต้องเฮ็ดหยังอะบอกแต่รถเขาลงบึ้มๆๆเขาก็
แม่น
ให้เลย ขายให้เลยเรียบร้อยมีคนไปซื้อฮอดนาเลย
ใช้แต่เงิน
โอ้
แม่น
คันอยากแล้วไว้ก็ขอพี่น้องมาเตอมาเกี่ยว
เออ
มื้อเดียวก็แล้วคือกัน
อ๋อทางนี้เนาะ
พาพี่น้องขอพี่น้องหลายๆอะ
เออพี่น้องมาซอยกัน
อืม
แม่น
เราซอยเพิ่นเพิ่นซอยเราไปจั่งซี้เนาะ
เออแม่น
แม่น
อืม
ๆนี่จังน้อยก็
ช่วยกันไปจั่งซี้แหละ
อืม
<chuckles>
ขอคือกันพี่น้อง
ไปไสวะ แต่มื้อนี้อ้ายบ่ได้ซอยเด้อ
เฮ็ดบ่แห้ง
โดย
อันนี้แม่นผักอยู่บ่นี่
บ่แม่นเออแม่น
หญ้า
ผักเดะนี่เราเคยเห็นเขาขายอยู่เห็นบ้านโตนั่นล่ะขาย
เออผัก
เขาขายบ่
อืม
แม่นเขาฮ้องผักหยังครับแม่
ผักย่อน
ผัก
อ๋อสิอันนะผักย่อนเนาะ
แม่นบ่ผักกาดบ่
แม่น บ่แม่น่
บ ผักอิหยัง
แต่ว่า
เขาเอิ้นผักย่อนทางนี้
เคย เห็นเขาขายเดะ
บ่มีขาย
บ้าอยู่ลาวเรานี่ล่ะ
อยู่ลาวเฮาบางเทื่อหัน
เห็นอยู่เดะ
ก็กินคือกัน
อยู่ตลาดเต็ดช่างบ่มี
บ่
แม่น
เอาให้เจ้า
ขอบใจ <chuckles>
<laughs> โอ้ ได้บรรยากาศครับเอาดอกไม้ให้น้องอิ๋ม อ้ายบ่ได้ซอยเด้ออ้ายซอยเป็นกำลังใจอย่างเดียว
โดย ขอบใจ <chuckles>
<laughs>
บ่ได้เช้าก็ดีใจแล้วว่านั้น
เออ
แม่น
อืม
กล้วยดิบบ่
กล้วยทั้งดุกทั้งสุกทั้งดิบมันสุกคาเครือนะ
โอ้
สุดท้ายก็ได้มานั่งคุยสาวอยู่ทุ่งนาเฉยเลยผมก็ได้ <laughs> ไปบัดนี้อ้ายบ่กวนแล้วเด้อ
โดย
บ่กวนแล้วครับบัดนี้สิได้ร่ำลาน้องอิ๋มไปทางใหม่แล้วบ๊ายบายโชค
โชคดีโชคดีว่านั้น
บ๊ายบาย
ดี
<chuckles>
เป็นกำลังใจให้เฒ่าแม่ทางเอื้อยเพิ่นพร้อม
โดย <chuckles>
ไป เกี่ยวซะบัดนี้
โชคดีเด้อ
บ่กวนแล้ว
บ๊ายบายไปเถอะไอ้ที่นั่ง
ฮะ
ว่าใส่นางค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเพิ่นว่า <chuckles>
อ๋อบ๊ายบาย <laughs> แม่เพิ่นบอกให้บ๊ายบาย <laughs>
ให้โชคดี
ไปครับเราบัดนี้เราเดินทางต่อครับนี่แหละครับก็ความ การต้อนรับการแบบ เขาฮ้องหยังล่ะ ก็เป็นกันเองดีหั้นนะรู้สึกว่าเป็นกันเองเพราะว่าภาษาเราก็เว้าภาษาเดียวกันเนาะ
โดย
บ่ว่าไทยบ่ว่าลาวเอาตรงกับไทยอีสานกับลาวนี่ก็แม่นตอนเดียวกันนั่นล่ะครับ <laughs> ไผว่าบ่ตอนก็อย่าแต่ผมว่าตอนเดียวกันเพราะว่ามันคุยกันรู้เรื่องอะถ้าเกิด ลาวไปไทยอีสานก็คุยกันรู้เรื่องไทยอีสานมาทางพี้ก็คุยกันรู้เรื่องครับ มันจะเป็นภาษาเดียวกัน ทางใดไปเล่นน้ำบ่ ไปเล่นน้ำบ่ ไปเล่นน้ำบ่
ดูอะไรมึงเนี่ย
บ่ไปนา
มันเลิกวะนี่
ไปหน้า
เลิกวะ
บ่เลิกตื่นๆเปิดบ่าวแม็ก
เจ้าซื้อว่ายังไง เจ้าซื้อว่ายังไงให้บอกซื้อแล้วสิเป็นของรางวัลให้ซื้อวางไหน
สาวน้อย บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายอีหล่ะเฮ้ย <laughs> ถือใจบ่แม็กครับเห็นน้ำเล่นน้ำเลยเลิกบ่แม็ก เลิกบ่
ไผว่าเมืองลาวแห่งอยากจูงแขนออกมาเบิง
<laughs>
น้ำยังไหลเจนเจนมันสิแห้งได้จังใด หน้าหนาวเด้ฝนตกพร้อม น้ำไหลลงมาจากเทิงเนาะโอ้ยเย็นไหม
ขนาดหน้าแล้งเด้นี่เนาะหน้าแล้งหน้าหนาว
เฮาคิดว่าความอุดมสมบูรณ์นะ มีงัวมีควายหรือว่ามีแนวปลูกเนาะเฮาลัดสูบขึ้นปลูกกันนะอู้คักดิ
ได้การเลย
คักคักคักบ้านเพิ่นครับ
ความอุดมสมบูรณ์ความเป็นธรรมชาติความดั้งเดิม
บ่าวนายเห็น ถ่าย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 เพิ่นว่าอยากถ่ายให้เบิ่งกันนะ
<laughs>
ถ่ายให้เบิ่งธรรมชาติ
อยากให้ทุกคนเห็นอยากให้ทุกคนได้สัมผัสครับกับผมก็พยายามถ่ายทอดให้ดีที่สุดครับกับบรรยากาศความเป็นวิถีบรรยากาศความดั้งเดิมบรรยากาศความเป็นกันเองบรรยากาศธรรมชาติครับก็อยากให้เห็น
เมื่อคืนนี้เขานอนอยู่สวรรค์สารวัน
สารวัน
สารวันนี่ข้างไปสารวันเซกอง อันนี้มั่งนี้ก็ตั้งแตง
เมืองท่าแตง
ท่าแตงผ่านอันที่เป็นตลาดชาวเผ่ากระตู
คลิปก่อนหน้านี้ครับ
ซุ่มสูกกอบไงกอกไง
เขากระตู คลิปก่อนหน้านี้ครับ
บ้านเพิ่นก็จะเป็นแบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสเนาะอัธยาศัยแบบดีแห้ง
เป็นกันเองดีมากเลย
แต่ว่าอาจสิเบิ่ง บ้านๆนะจังหน่อย
ก็ธรรมชาติตามวิถีครับ
ลงไห้ลงหน้านะดันบ้านนะจักหน่อย
ตามวิถีตามธรรมชาติตามความเป็นอยู่
ข่อยคือสิเอากลับได้ราคาข่อย
ตามพื้นตามเพ บ่ว่าบ้านเพิ่นบ้านเฮาก็ต้อง ต่อสู้กันไปตามวิถีตามมีตามเกิดเฮาก็คือกันเพิ่นก็คือกันครับทุกๆคนก็คือกันครับสู้ไปนำกันครับไปเดินทางกันต่อครับ อันนี้ก็เป็นตลาดน้อย เขาฮ้องว่าตลาดน้อยบ้านหยัง
โย่นี่คือตลาดน้อยมีหยังขายแน่บักซิดา
ฮะ
หลายเติบอยู่ลูกมีเผือกมีมันมี
น้องเรา ส่วนมากก็เป็นอาหารพื้นบ้านเผือกมัน
น้ำเพิง
บักเกี้ยง บักหอย
แค่อยู่อ่ะ
ด้วย
หอยสลี่บ่นี่
บ่
บักหอยหอยปัง แล้วก็มีสาว
วิวงามๆด้านหลังครับ ตลาด
น้องเรา
เกือบห่าง
ๆข่อยมาพ้อฤาษี แม่เสือสาวว่าซั่น <laughs> ซื้อซอยแน่ตลาดบ้าน หยังเกาะลืม
น้องเรา
หนองเลา ตลาดน้อยบ้านหนองเลาครับก็ผู้มีหัวปีมีมันเผา ทางนี้ก็เป็นบักเกี้ยงบักส้มโอ บักเผือกบักขิง ขิงดำบ่นี่
ขิง
ขิงน้อยธรรมดาเนาะขิงหอม ครับ
มักส้มโอเด้อมักส้มโอเด้อ
มักส้มโอเด้อเพิ่นว่า บรรยากาศแบบบ้านๆเฮาครับแบ่ย่างอยู่ทางหลัง กินพุ่นละเครื่องกินของอยู่พุ่นแม่ค้าก็นั่งอยู่ทางหน้าเฮานี่ครับเฮ็ดอ้ามตามอยู่ <laughs> แถวนี้อุดมสมบูรณ์ครับลาวใต้ครับก็เบิ่งติล่ะครับภูเขาครับ แล้วก็มีทุ่งไร่ทุ่งนาบรรยากาศดีดีครับความอุดมสมบูรณ์นี่บ่ต้องเบิ่งไกลครับเบิ่งใกล้ๆก็ได้ครับเบิ่งแม่ค้านี่ <laughs> มืดแนวกินไสแล้วของข่อยเด้บัดนี้ ของข่อยอยู่ไส เอาคือเห็นปันกัน
อันนี้
อันใด
ให้
มันคืออิหยังนี่
มันนี่
เท่าใด
ให้กินซื่อ
บ่เอาให้สิซื้อเท่าใด
10,000หันสิซื้อกันนะ
<laughs> โอ้ย ความมีน้ำใจเพิ่นให้กินซื่อๆว่าซั่นจนอยากอายกินเดี๋ยวข่อยซื้อเอาดอกเนาะ 10,000 เนาะ
ว่าให้
พอให้กินบ่ข่อยซื้อเอาดอก แลกเปลี่ยนกันไป มาแบ่งกันตัวนั้นน่ะเอาอยู่ซื่อๆนะเอาเบิดได้ <laughs> ตลาดน้อยครับอันนี้เงินเพิ่นขายเครื่องได้ขายปีขายอันนี้เมื่อกี้นี่บ่
โดยแม่นแหละ
10,000 เนาะ
โดย
ซื้อหยังเจ้า
ชื่อวิดาพร
ฮะ
วิดาพร
วิดาพร
โดย
อุ้ย 10,000 พอดีเลย นี่ซื้อซอย ใจดีใจดีให้กินซื่อๆว่าซั่น จนอยากอายเอาครับก็เลยเอาเงินแลกเอา 10,000 ครับก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันไป
ให้กินซื่อ
บ่ต้องแถมบ่ต้องเอาได้ว่าเอาตัวนี้พอ
ๆนี่เด้
คือจะดีแท้
มา ตอนนี้น้องให้ซื่อ
ปอน้องให้ซื่อๆน้องวิไลพร ปอดกระดอกกระเดียครับนี่แหละครับความมีน้ำจิตน้ำใจความเป็นกันเอง
ๆใจเด้อ
อ้ายขอบใจคือกันอ้ายขอบใจคือกันให้ค้าขายดีๆให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำรวย
โดย สาธุ สาธุ
เออ คันยังบ่มีผัวก็ให้ผัวผู้ฮู้ผู้จบคัน
บ่มีผัว
มีแล้วก็ให้ได้อีกได้เพิ่ม <laughs> เป็นผู้สาวติคันนี่
กล่องหนึ่ง10,000 โดย
โอ้น้องวิไลพรเป็นสาวขายเครื่อง
นี่นะคะ
อ๋อขายตัวนี้เขาห้องหยังขิง
ขิง
ขิงแบบใดวะ ขิงเพราะธรรมดาเฮาเนาะบ่แม่นขิงดำบ่แม่นอันนั้นเนาะเป็นขิง
บ่ กิน
ขิงกินขิงบ้านเฮาธรรมดาครับนี่หัวใหญ่มัน
แม่นี่หัวใหญ่
ตัวนี้หัวน้อยขายเผือกแล้วก็นี่ครับ ขายมันเผา โอ้ประทับใจขนาด น้อง
ธิดาพร
วิดาพร เพิ่นบอกว่าเพิ่นโสดโสดผัวก็ยังบ่มีว่าซั่นอุตส่าห์ว่าอวยพรให้เพิ่นให้ได้ผู้ฮู้ผู้จบคันมีผัวแล้วให้ได้เพิ่มอีก
สาธุ
<laughs> สาธุว่าซั่นเนาะเฮ้ย นี่แหละครับเบิดตลาดสวยที่สุดแล้วกับผู้นี้แหละครับ เพราะว่ามีผู้เดียวบ่มีผู้อื่นมาแย่งความสวยไปอีกแล้ว <laughs> เห็นแล้วอยากนั่งเว้านำโดนๆเด้ เมื่อยอยู่บ่
เมื่อยอยู่
เมื่อยเนาะขายคู่มื้อเลยบ่เจ้า
หากะลงมาขายมื้อนี้หากะแล้วเกี่ยวข้าว
อ๋อ อ๋อหาแล้วเกี่ยวข้าวว่างก็มาขายเนาะ
โดย
มี
เพราะว่า
คนเกี่ยวซอยอยู่บ่เกี่ยวข้าว
มีแต่พี่น้องกันเองเกี่ยว
บ่ แล้วแหละหลายๆอยู่บ่
ก็ได้หลายอยู่
อืมขายเรียบร้อย
บ่ได้ขาย
<laughs> เอาไว้กินบ่
โดย
อืม
เอาไว้กิน
อืม
ก็พอได้อยู่ได้ข้าว70
โอ้หลายปานพู้นน่ะ
บางครอบครัวเขาได้เป็นร้อยพู้น
ป๊าดได้หลายอยู่เดะเนาะ
โดย
น้องวิไลพร
มีดาโพ
เออวิดาพรเฮ้ยวิไลอยู่เลยวิดาพรอายุเท่าใดแล้วเจ้า
อายุ28ปี
โอ้ยเป็นผู้ใหญ่แล้วตั่วนี่
โดย
ผู้สาวข้างโคกตั่วนี่
แม่น
ผัวบ่ทันได้ได้ครับทุกๆคนครับ น้องวิดาพรน่ารักเลย ก็เป็นกันเองดีอัธยาศัยดีขนาดคุยก็เก่งครับ
อืม
ก็เป็นความ แบบธรรมชาติดีเนาะครับ
โดย
แบบบ่ได้ตกแต้มแต่งเติมครับเขินอายก็ธรรมดาครับก็แบบบ้านๆแบบน่ารักครับมีความน่ารักในตัวครับ ผมบอกเลยสาวลาวนี่จะมีเสน่ห์ทุกคนเลยครับที่ผมสัมผัสเนี่ยจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ถึงจะบ่งามก็อย่าแต่พอเราได้สัมผัสแล้วจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ครับทุกๆคนเลยสาวลาวนี่ น้องวิดาพรก็คือกันครับยิ้มก็น่ารักน่ารักเวลายิ้ม <laughs> ยังอายอยู่บ่นี่
อายอยู่
อายอยู่เนาะ
โดย
<laughs> อยู่บ้านใดเกาะ
อยู่บ้านของเรา
หนองเลา
บ้านอยู่เทิง
อ๋อ บ้านหนองเลาติอันนี้ก็ส่วนมากก็มีแต่คนบ้านหนองเลาเรามาขายเนาะ
แม่นส่วนหลายก็มีแต่คนบ้านของเรา
ยาม ยามแล้วเวียกเขาก็มาขาย
แม่น
แต่
ช่วงนี้หั้นคนบ่หลายมีแต่ว่า
อืม
ประมาณ เดือน7เดือน8ยามสะลอยมันมีสะลอยสะลีหลายช่วงอันนี้ก็นี่คัน
อืม สาลอยสาลอยคือหยัง
หมากสาลีนี่เดะ
โอ้หมักสาลีเราน่ะบักข้าวโพดว่าซั่นตั่วเนาะ
โดย หมากข้าวโพด
อืม คือตอนนี้จริงๆแล้วแม่ค้านี่ก็สิเต็มตลาดเลยแม่นบ่แต่ว่ามื้อนี้เรามันยังบ่ค่ำเขาจะมาช่วงค่ำบ่ส่วนมาก
แม่น มาช่วงค่ำ
ขายตลาดแลง
ขายตลาดแลง
เสื้อเมื่อกินข้าวกินน้ำยามแลง หาอิหยังได้ก็เอามาขาย
โดย
อันนี้คือเราปลูกบ่หรือเราไปรับซื้อมา
บ่ปลูกเองปลูกเองเบิด
อ๋อของในเรือนในชาน
โดย
บักกล้วย
มีแต่กกเองหยังปลูกแถวบ้านแถวเรือนเก็บเอามาขายธรรมชาติเลย
อ๋อ ปลูกแถวเรือนธรรมชาติเลย มีผักมีหญ้าพอเก็บมาขายได้ก็เอามาขาย
มีผัก โดย
อยากได้บักหอยก็ไปหางมบักหอยมาขายอยากได้ปลาก็ไปหาปลามาขาย
แม่น <laughs> โดย
อยากได้บักบวบก็ไปหาเอาบวบมาขาย
แม่น
เลาะป่าเลาะดง
เลาะป่าเลาะดงธรรมชาติเลย
ธรรมชาติบ้านๆเลยจิตรอจิตโปมครับมีก็เอามาขาย
แม่นเอามาขายเบิดหาเองทุกอย่าง
หาเอง โอ้ยเก่งขนาดครับ28ปี28ปีเจ้าอยู่มาได้จั่งใดบ่มีผู้บ่าวผู้แพรวบ่มี ผัวนำเขา ข้างโคกมาได้แนวใด
อ้าวแนวมันบ่มีเดะบ่มีคนมาฮักเนาะ
วิดาพร โอ้ย
<chuckles>
เจ้าก็ได้เบิดบ้านเบิดช่องเจ้าสิบ่มีผู้ชายเลยบ่
มีแต่เขาบ่มักน้องเดะ <chuckles>
เขาไปมักผู้อื่นเบิดเด้ออันแล้วเจ้าข้าแต่เฮ็ดเวียกเว้ยข้าแต่ดุแต่มันหลาย <laughs> โอ้ยจังได๋ก็ขอมกขอบใจน้องเด้อ
โดย
ที่ให้อ้ายก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจ
นั่งเฝ้าเลยได้ยินเสื้อเหลืองพอเสื้อเหลืองได้ยิน
<laughs> เสื้อสีเดียวกันครับเพิ่นให้ผมผมก็จะให้เพิ่นคืนครับ เจ้าว่ามันแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
อ่ะกินให้ข้อยเบิ่งแหน่ <laughs> ให้น้องวิดาพรกินให้เบิ่งว่านี่อ้าย
เด้อมากินเด้อ <laughs> กินนั้นเผาเด้อ
เป็นเด้อมาอุดหนุนน้องได้เด้อมาถามหาได้เด้อน้องวิดาพรครับตลาดบ้านเรา
ตลาดบ้านน้องเรา
น้องเราแซ่บบ่
แซ่บ
อ้ายจงได้กินน้ำคือเจ้าได้นี่ มันแซ่บอีหลีบ่กินแต่แซ่บแท้
แซ่บ
มันผู้สาวให้เว้ยน้องวิดาพรเว้ย
อือหือ
ปึ๊บ นี่ผมก็สิกินคือกันตึ๊บนี่ตามกันเลยตามกัน
เด้อมากินก่อนเด้อ
ตึ๊บ ผมสิกินแบบบ่ปอกเลย ไปปอกเอาในปาก แค่กัดก็หวานแหละ หวานหวานปลูกเองบ่ล่ะ
โดยปลูกเอง
ปลูกธรรมชาติบ้านเฮาเลยนี่
ธรรมศาสตร์บ้านเราเลย
ได้การ รสชาติบ้านๆธรรมชาติหวานๆครับ เขาฮ้องมันเผาอยู่บ่อยู่นี่
แม่นมันเผา
มันเผามันเผาคือเดียวเนาะ
โดย
คือกัน มันเผา
หน้าผุนมีบ่แม่น หลายบ่
มีเป็นบางหม่องคือกันบ่หลายเป็นบางพื้นที่ บางคันแม่นอยู่นี่ก็คือเป็นบางเมืองอะนะ
แม่น
บางเมืองก็บ่มีเด้
แม่น
คือบ้านเฮาบ่มีแต่ว่าบ้านอื่นมีอยู่
บางบ้านก็บ่มีคือกัน
บ่ได้กินเฮาต้องขับรถไปไกลๆไปซื้อมาจั่งได้กิน
ส่วนหลายเขามักมาซื้อแต่อยู่พี้แหละตลาดบ้านเรา
หลายร้อยกิโล นี่อีกอย่างหนึ่งครับทุกคนครับรถที่ขน กังหันลมครับรถที่ขนกังหันลมก็ขนมาจากไทยตอนนี้เขากลับแล้วมาพร้อมกันมอง 2-3 มื้อนี่ไล่ด่ากันมาครับแล้วมาเห็นกันอีก เขาก็จะผ่านนี่ไกลบ่ไปกังหันลมที่เขาตั้งกังหันลมไกลบ่
ไกลอยู่เมืองดักจึง
โอ้คนละเมือง
ด้วย
ดักจึง
มีเมืองสะแตง
ท่าแตง
ยังอีกเมืองหนึ่งเมืองละมามเมืองละมามแล้วก็เมืองดักจึง
อ๋อไปละมามแล้วก็ดักจึง
เมืองกะลึมมีสี่เมือง
ก็ลืม เจ้าสูบนะเขาอยู่บ่สูบกอก
บ่
บ่สมพ่อบ่ได้ผัวนำเขาเนาะ
แม่น
<laughs> มันได้แต่คนสูบกอกได้เขาว่าคนอยากได้เมียก็ต้องสูบกอกคนอยากได้ผัวก็ต้องสูบกอก
แม่น
สั่นเขาบ่เอา <laughs> ก็เป็นสาวข้างโคกอยู่นี่แหละเจ้าฮะ <laughs> น้องวิดาพรครับ ความงามแบบบ้านๆครับบ่ได้ตกแต่งแต่งเติม ไปเด้ออ้ายให้กำลังใจสู้ต่อไป
ใจเด้อ
อ้ายขอบใจเนี่ยอ้ายนี่ขอบใจเจ้ามากกว่านี่ ให้แบบหลายครับ20 บาทกัน10,000เพิ่นก็20 บาทแบบหลายเลย
อืม
ไปบ๊ายบาย เจ๊ บ๊ายบาย <laughs> อยากอายขนาดเลย
ปลอดภัยเด้อ บ๊ายบาย
โอเค ขอบใจ ขอบใจ <laughs> เดินทางปลอดภัยเด้อว่าซั่น <laughs> อยากอาย อยากอาย นี่แหละครับ ความเป็นธรรมชาติ ความเป็นกันเองครับ ก็เป็นวิถีแบบบ้านๆครับ ตลาดน้อยบ้านหนองเลาครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวเฮาก็เดินทางกันต่อครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ